ภาพในหัวของบอล
ครับ
ปัตตานีในหัวของบอล ภาพเป็นไง
ก็กลัวแต่ภาพในหัวเราเนี่ยก็คือว่า มันน่ากลัว
สิ่งหนึ่งที่เขาคิดอยู่มาตรงนี้มันไม่ใช่เลย
เลย
สปอตไลท์ตอนนี้ ทั้งจังหวัดส่องมาที่พวกเรา เราคิดว่าพวกเราทำได้แน่นอน
กองเชียร์ปัตตานีน่าน่ารักนะครับน่ารักทุกคนจริงๆ
ภาพของ
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนามบินอากาศหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับและตอนนี้เป็นเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับกัปตันจุงเป็นผู้ช่วยและลูกเรือทุกคนจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกครั้งในทริปปีต่อไปครับ
ร้อยครับร้อยแรงครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับก็จะถึงปัตตานีที่เราจะไป
ผมมาอยู่ใต้นานแต่คือ มาสามจังหวัดคือมาปัตตานีหนึ่งครั้งแล้วก็ยะลาหนึ่งครั้งสิบปีแล้วตอนนั้นแฟนบอลก็เต็มสนามเหมือนเดิมเหมือนกันเลยบรรยากาศแบบแน่นๆเลยก่อนที่เราจะไปดูเกมฟุตบอลหรือไปดูซ้อมวันนี้ก็เดี๋ยวผมมีนัดกับบังไว้ละบังฮาริส
เจ้าที่ของทีม
ใช่เป็นมีเดีย
เขาก็เลย นัดหมายกับเราว่าเออเดี๋ยวมาถึงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาไป พูดคุยกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยตามของเขาไปทักทายเขาหน่อย ครับมาทานข้าวยัง
เรียบร้อยครับพี่ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้าง มาเคยมาแล้วพี่
ไม่เคยเลย
แล้วเป็นไงบ้าง
ดี คาดไว้คนละแบบ
เออเอาจริงทีสามส่วนตัวผมเองผมก็ไม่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 ทราบเหมือนกันครับว่ารายละเอียดหรือวิธีการเล่นหรือทีมแต่ละทีมเป็นยังไงก็เห็นแต่ตามหน้าข่าวหน้าหน้าสื่อจริงๆไม่ได้มีโอกาสไปนั่งดู แบบเป็นจริงเป็นจังครับก็ดูแต่แค่ทีหนึ่งกับทีสองเอาจริงสุดท้ายก็ได้เห็นเสน่ห์ โดยเฉพาะกับทีมปัตตานีเอฟซี
คือจากความร่วมมือทำให้เราเนี่ย ทำงานได้ง่ายขึ้นจริงๆกีฬาเนี่ยถือว่าหัวใจของคนปัตตานีเลยโดยเฉพาะฟุตบอล
ได้เคยเล่นสนามนี้ฟุตบอลเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเป็นแบบแฟนบอลปัตตานีเข้ามาดู ทุกนัดตั้งแต่เด็กๆครับพี่ชายก็เคยเล่นที่นี่ก็เลยแบบ อยากเป็นนักบอลอาชีพบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไม บททดสอบมันมันเยอะเหลือเกิน <laughs> กว่าจะมาถึงจุดๆนี้นะครับก็ แต่ก็ยังดีที่มีแบบ ทุกคนในทีมคอย support กันนะครับ ทีมมาถึงรอบนี้ได้ครับ
สักสักวันหนึ่งเราอยากเล่นบ้านเกิดอะไรเงี้ยแต่แต่แน่นอนว่า ประสบการณ์ของผมยังน้อยอาจจะไปเล่น ที่อื่นอะไรเงี้ยครับก็ก็อันนั้นอนาคตเราเราเราไม่ไม่รู้ครับอันนี้
ตอนนี้ก็ฟิตเกินแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็อยาก พาทีมในบ้านเกิดขึ้นไปให้ได้สักครั้งหนึ่งก็ได้ครับถึงแม้ว่าแบบตอนนี้ก็อายุก็เริ่มมากขึ้นแล้ว ก็อยากให้อยู่ในความทรงจำของแฟนคลับชาวปัตตานีแล้วก็ ของสโมสรด้วยครับ
ผมตั้งแต่เด็กครับเรา อยากอยากให้ปัตตานีได้ขึ้นลีกลีก ลีกที่สองไทยลีกอะไรเงี้ยครับเรา เราอยากเห็นบรรยากาศแบบนั้นนะครับ
เราต้องไปที่สองให้ได้นะเพื่อเป็นของขวัญให้คนในจังหวัดปัตตานีเขาเฝ้ารอมาสิบหกปี
เขาไม่ได้มาเชียร์แค่แมตช์นี้ แบบนี้เขาทำ แบบนี้มาตลอดทั้งซีซั่นมันเหมือนกับว่าเป็นประเพณีเป็น ความสุขเป็นความหลงไหลฟุตบอลของชาวปัตตานีไปแล้ว
โอ้โหโดนเรียกเลย นี่คือมัสยิด กลางใช่
ครูสมชายหรือว่าครูโซ
ครูโซ
ครูสมชายก่อน
อ่าครูสมชายก่อน
หรือครูโซ
เมื่อกี้เรียกผมก็ยังตกใจเลย
ไม่กล้าเข้าไป
ตอนแรกไม่กล้าเข้า
เข้าใจเข้าใจรู้ เยอะบางทีเรียกมา
วิ่งเลย
ก็เกือบเมื่อกี้เกือบ
ต้องทำช้า
เมื่อกี้ก็เกือบวิ่งนะ
ให้ดูลูกก็รู้แล้วดุไม่ดุ
โอ้
นี่น่าเหมือนเหมือนหนังไทยเลยตัวโกงหนังไทยที่แบบ
ตัวโกงหนังไทย
เรียกว่าอะไร
พูดตรงๆนะก็คือเป็นนายแบบ
เอ้ย เอาแล้ว
เอาไหม
เนี่ยครับด้านหลังของผมก็คือมัสยิดคือเซะนะครับจุดนี้คือนะครับบางเป็นฐานที่เคยที่ที่เคยวางปืนใหญ่ อ่าปืนใหญ่ชื่อ ปืนใหญ่ตานีอ่าปืนใหญ่ตานีนะครับเราจะเห็นโลโก้ของสโมสรเนี่ยใช้สัญลักษณ์ปืนใหญ่เนี่ยครับปืนใหญ่ตานีเนี่ยแหละ
โลโก้จะเป็นแบบเป็นเป็นแบบแบบเก่าใช่ไหมครับใช่ใช่
วันนี้เราอยู่ที่มาอีสซึ่งเป็นร้านที่ผลิตเสื้อแข่งให้กับทีมปัตตานี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่ามาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาซื้อเสื้อเพื่อจะใส่เชียร์พวกนี้นี่ซูเปอร์สตาร์ผมจะมาซื้อเสื้อเขา สกรีนเบอร์แปด
สกรีนเบอร์แปดด้วย
ใช่
นาเซนาเซ
หลังหลังว่าอะไรนาเซ
จักก้า
ปัตตานีเอฟซีจะใส่เสื้อตัวนี้ลงแข่งนะครับซึ่งเป็นเสื้อที่ใช้เฉพาะแชมเปี้ยนลีกสองพันยี่สิบสี่สองพันยี่สิบห้าปัตตานีเอฟซีข้างหลังเขียนว่า
อันนี้คือเป็นภาษาหลังพี่
แปลว่า
แปลว่า อาเนาะ
อ่าอ่า
อาเนาะ
อานอตอานอตตานิงอานอตตานิง
อาเนาะตานิงแปลว่าแบบลูกหลาน
ลูกหลานปัตตานี
เบอร์แปดไม่ได้มีใช่ไหมเพราะว่าเจ็บไปแล้ว เขายกเลิกไปแล้ว
ยังอยู่พี่
เกิน จินตนาการเยอะมากเลย ผมคิดว่า ด้วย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 เห็น
ด้วยข่าว
ด้วยข่าวด้วยอะไรก็คิดว่าไม่ไม่ไม่น่าอยู่แต่มาโอ้น่ารักผู้คนน่ารักมาก นะครับน่ามาอยู่มากครับก็ถ้ามีสัญญาก็มาแน่นอนอะไรวะเนี่ย น่าอยู่น่าอยู่ครับ โอ้ครับวันนี้ดู ผู้คนวุ่นวายมาก
เพราะว่าเมื่อเช้า
มีเหตุ
มี เหตุไม่สงบนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยประทัดแตกคามือ
ใช่ใช่
เจ็บไปหกคน
เจ็บไปหกคน
เสาไฟฟ้า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของที่นี่ใช่ไหมนาเซ
ปกติครับ
ก็ทุกคนก็ยังใช้ชีวิตปกติใช่ถ้าไม่บอกก็ก็ไม่ไม่ทราบเลยแต่ถึงทราบถึงรู้ก็ก็ก็เฉยเฉย มันไม่รู้บรรยากาศมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยมีจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเฮ้ยเขามั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่มันก็มีจริงนะครับมันวันนั้นมีจริงมีคนเจ็บหกคนด้วย
เราตามเชียร์ปัตตานีเอฟซีมาตั้งแต่ ปี สองพันเก้า เมื่อก่อนเราก็เป็นแบบกองเชียร์ธรรมดาไปนั่งดูบอลความบ้าบอลของคนที่นี่ครับผมว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วมันกลายเป็นเป็นแรงแรงกระตุ้นที่แบบ นักเตะแม่งอยากวิ่งอ่ะนักเตะอยากวิ่งผมว่านี่คือเสน่ห์ของของฟุตบอลสามจังหวัดฟุตบอลของปัตตานีความคลั่งไคล้ฟุตบอลเนี่ยมันมันมากเกินที่เราเราคิดว่า ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์หลายคนอาจจะติดภาพลักษณ์ติดลุคที่มันมันทำให้ให้เกิดความหวาดกลัวแต่ว่าพอเข้ามาในสนามจริงๆแล้วเรามีแต่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นเองแล้วคนที่นี่เนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันคือแบบ มันคือสุนทรียะอย่างเดียวที่เรารู้สึกว่า มันทำให้เราผ่อนคลายจากทุกสิ่งที่อยู่อยู่รอบๆตัวเราสถานการณ์นู่นนี่นั่นฟุตบอลเท่านั้นคือความสุขของคนที่นี่แล้วผมว่าปัตตานีเอฟซีตอนนี้ก็มาถึงถึงจุดที่ที่สามารถจะตอบโจทย์แฟนบอลได้แล้วว่ามันมันเป็นความสุขจริงๆอะ สิบหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็นั่งดูแต่บอลโซนใต้กันมาเยอะแล้วนะครับยกเว้นแบบบอลถ้วยบอลอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มันจะมีทีมจากต่างจังหวัดเข้ามาผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ที่ปัตตานีเอฟซีจะต้องออกไปสู่สายตาของของแฟนบอลทั่วประเทศนะครับและเป็นปัตตานีเป็นจังหวัดที่น่าหลงไหลผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้ามีโอกาส นะครับคุณจะหลงรักปัตตานีคุณจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวแน่นอน
มาเป็นโค้ชที่ไหน
ยังเลยครับยังเล่นอยู่ผมยังอยากเล่นอยู่ใช่ครับปีที่แล้วผมเล่นตัวจริงสามสิบสามเกมทั้งฤดูกาลเลยครับทุกเกมเลยเป็นปีแรกตั้งแต่เล่นบอลอาชีพมาสิบเก้าปีที่ลงเล่นตัวจริงทุกนัดไม่เจ็บไม่แบนครับ
อ๋อ อ๋อยังเล่นอยู่นั่นเอง
ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับอาจารย์มะนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ท่านประธานสโมสรปัตตานีณปัจจุบัน
ครับ
ก็เป็นปีแรกที่เข้ามารับบทบาทประธานสโมสรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีหลายสโมสรมากอาจารย์อย่างทีมไทยลีกบางทีมอ่ะแฟนบอลไม่ถึงพันก็มี นะครับแต่กับทีม ที สาม เนี่ย
อืม
ปัตตานีเนี่ยทีมที่ไม่ได้มีสตาร์
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ไม่
ไม่มีสไตล์ใช่
ส่วนใหญ่นักฟุตบอลก็เป็นนักฟุตบอลท้องถิ่น
ใช่ ท้องถิ่น
อาจารย์มีมีวิธีการอื่นไหมที่ทำให้แฟนบอลเขามา มาเชียร์กันหนาตาแบบเนี้ย
เราจูน จูนความรู้สึกเนี่ยว่าเราจะไปที่สองด้วยกัน
ครับ
คุณมาเชียร์
ครับ
ถ้าเขาไปได้ เชียร์เขาให้กำลังใจเขาเขาไปได้ไม่ต้องไป
ครับ
กังวลว่าเราเดี๋ยวจะยังร่นใจหรือไม่ให้ให้ทำให้ดีที่สุด
ครับครับ ครับ
สิ่งนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของท้องถิ่นเป็นความภาคภูมิใจของคนดูด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมาตรงนี้เราก็ใช้กระบวนการนี้
ครับครับมาถ่ายทอดกับฟุตบอล
ให้เขารู้สึกว่านี่คือของเขา
ครับตอนนั้นสปอนเซอร์ยังยังไม่ได้มีเป็นชิ้นเป็นอัน
ไม่มีเลยครับไม่มีเข้ามาแล้วก็ไม่มี <laughs> แฟนคลับเนี่ยก็ชักจะเซ็งๆอ่ะนะ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าขึ้นไม่ได้สักที
ขึ้นไม่ได้สักทีหนึ่งก็เลยตั้งใจทำให้ให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ
ผมก็ยังถามนักเตะก็ค่อนข้างจะมีอายุเหมือนกันนะมันไหวเนี่ยดุน ทำได้ทำได้อาจารย์ทำได้ทำได้โอเคก็ให้เราทำทำให้เต็มที่เลย
ครับครับ ครับ
ก็เลยมามาปรับผสมกัน
ครับ
มันก็
ก็ผลงานก็ดีอย่างที่เห็น
เริ่มเข้าล็อก มันดีดีแล้วก็มันก็ขึ้นขึ้นขึ้น
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่แพ้เลยในลีกสองเสมอกับชนะ
ครับ ครับพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ สำคัญมากๆสำหรับสโมสรปัตตานีแห่งนี้กับการก่อตั้งสโมสรมา
ครับ
สิบห้าสิบหก ปีความพร้อมต่างๆนานาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ก่อนเกมพรุ่งนี้
เอ่อผมว่าเราพร้อมนะนะพร้อมพร้อมเต็มที่อ่ะ
อาจารย์มะอาจารย์มะเมื่อกี้ที่เป็นประธานสโมสรเขา เขาพูดกับผมคำหนึ่งว่าเขาบอกว่า ทีมไม่ใช่ของเขา เขาเป็นประธานก็จริงแต่ว่าทีมไม่ใช่ของเขาเขาอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนในจังหวัด ซึ่ง นี่นี่ผมมันเป็นฟุตบอลที่ที่ถูกต้องนะโอเคคนคุณเป็น owner ก็จริงคุณเป็นเจ้าของก็จริงแต่ว่าคุณต้องให้แฟนบอลเขามีส่วนร่วม คุณจะมา ทำ เรียกอะไรขายเสื้อขายอะไรอย่างเดียวไม่ได้โดยที่เขาไม่อินเขาไม่ผูกพันมันมันไม่ได้ครับแฟนบอลมันต้องผูกพันมันเหมือนทีม พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่แฟนบอลเขาผูกพันเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีม
พรุ่งนี้นะเป็นวันที่สำคัญของพวกเรา ใช่ไหมเป็นวันที่พวกเราต้องสร้างประวัติศาสตร์นะสร้างประวัติศาสตร์แล้วเชื่อว่าพวกเราทำได้ นะเชื่อว่าพวกเราทำได้ที่สำคัญเราไม่เครียดนะเหลือ แค่ก้าวเดียว นะก้าวเดียวแล้วในบ้านเราสิ่งสำคัญที่สุดพรุ่งนี้คือกำลังใจบังขออวยพรให้ พรุ่งนี้นะเป็นวันที่ดีของเรานะเป็นเกมที่ดีของเรา นะเป็นฟอร์มที่ดีของเราใช่ไหมเป็นการเล่นฟุตบอลที่สนุก entertain ตามสไตล์เราในบ้านนะดุดันแข็งแรงแข็งแกร่ง cheer up กันทีสอง นะอยู่ข้างหน้า
พรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ชนะแล้วก็ เราไปที่สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะไอ้ก็ทุกคนมาเชียร์เรา เราสู้สู้เก้าสิบนาทีแล้วก็ให้ให้ชนะทุกคนพรุ่งนี้นะ
พูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อย
ไก่ป้อม
โอเคครับ ขอบคุณครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้กันครับ
ร้อยไหม
อยู่ยาวสามร้อยทำไม อยู่ยาวไปไหน กินข้าวไม่เป็นไรมี
มีข้าวกล่องอยู่
สู้ครับสู้สู้มาเชียร์ช่วยเชียร์
ครับสวัสดี
ครับครับ
มันคือ entertainer เดียวที่ที่เขามีที่นั่นด้วยวัฒนธรรมด้วยศาสนาด้วย ความเป็นอยู่ด้วยบ้านเมืองมันไม่มีการกินดื่ม ฟุตบอลคือสิ่งเดียวที่ทำให้ผู้คนมารวมกันรวมใจกันแล้วมีความสุขไปด้วยกันในวันที่ทีมชนะ ซึ่งวันนั้นผมได้ไปอยู่ในสนาม
สปอตไลท์ตอนนี้ ทั้งจังหวัด ส่องมาที่พวกเราครับที่อยู่ในสนาม สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นครับก็คือว่าพวกเขากำลังดูพวกเราอยู่
แน่นอนว่าสนุกแน่นอนครับผมว่าทุกคนเพื่อนร่วมทีมก็ใส่เต็มร้อย
ผมว่าเสียงนกหวีดไม่ดังก็อย่าหยุด
ตอนนี้คน เต็มสนามแล้วนะครับ
ประวัติศาสตร์จะจารึกเรา ในลีกสองเราเราอยู่หน้า Let's go come on.
เดินทางมานาน
ชั่วโมงนึงครับชั่วโมงนึงใช่ใช่จากบ้านมานี่ชั่วโมงนึงฝ่าฝ่าฝนฝ่าแดดครับมีทั้งฝนทั้งแดดกลางทางอ่ะ
มีความหมายกับเราขนาดไหน
มันมีความหมายครับเพราะมันเป็นมันเป็นบันไดที่จะก้าวข้ามไปที่สองครับใช่
ก็เป็นอะไรที่แฟนๆ
ใช่รอคอยใช่ครับ
นานมาก
มันมันเป็นปรากฏการณ์และประวัติศาสตร์ใช่
จบครึ่งแรกเป็นไงบ้าง มันต้องอย่างนี้ครับ มันต้องอย่างนี้ มันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเม็ดครึ่งหลังครับ
ครับไม่
ขอขออีกสักเม็ดสองเม็ดแล้วกัน
ครับ
เพื่อความสบายใจของ แฟนคลับที่มากันเต็มสนามวันนี้
ครับ
Pattani ครับ
ที่สองที่สองไอ้บอกแล้วที่สองร้อยเปอร์เซ็นต์มาวันไอ้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ดู
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ ผมไม่ได้เห็น ฟุตบอลไทยแบบนี้มามาสักระยะใหญ่ๆแล้ว วันนี้ได้มาเห็นอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะกับฟุตบอลทีสาม ไม่น่าเชื่อแล้วก็ ไม่คิดว่าจะมีบรรยากาศแบบนี้กับฟุตบอลทีสามบ้าคลั่งแล้วก็อินมากๆ support แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ รอคอย เกมแบบนี้มา สิบหก ปีแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นอะไรที่ ขนลุกครับ นี่กัปตันทีมนะครับคนที่ สองประตู สองประตู
สองปีที่แล้วไอมีปัญหากับคนนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ไอมาบอกขอโทษ
โอเคโอเค
ขอโทษนะไอรู้แล้วอันนี้นี่เป็นเป็นนักเตะไทยแลนด์ตัวใหญ่นะ
ครับผม congratulation congratulation
Sorry for
ครับผมไม่เป็นไร It's okay football is football congratulation นะ
If you can come Pattani next season I talk to the boss.
ลูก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 
ลูก cross
ลูกลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วสองปีบอสไอสองปี
เอ้ย เอ้ย congratulation
Thank you, thank you, thank you for coming.